โอเค สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นะฮะ
เรือเป็นหมีเลย
คอน คอมโอ้โห
เรือเป็นเราบีบนะคะ
มาหน้าตา ใช่จากคลิปเมื่อกี้นะฮะ
เรือเป็นหมีหมีหมี
ที่เราบีบมะนาวแล้วนะฮะ
นี่ได้หัวเชื้อมะนาวมาแล้ว
ในผมเชื้อมะนาวแล้วนะฮะนี่
เพราะว่ามันแข็งค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะน้ำอุ่น
อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะฮะเชิญจับระวัง
อุ่นๆนะลูก
โอเค
แค่นี้พอ อ่ะ
หลังจากใครอยากไปดูคลิปที่เราวุ่นวายในการผ่าทำหัวน้ำมะนาวนะฮะ
พอ อ่ะ ต่อไป นี่คือ
นี่อันนี้
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมฮะ
ให้คอนเทนต์ตักใส่1ช้อน
คอนเทนต์ตักใส่1ช้อนนะฮะ
อ่ะแม่ช่วย ใส่ไป1 ช้อนแล้วก็คน
น้ำเชื่อมฮะ
แล้วก็คน
คน
เป็นกาแฟเลย
เป็นกาแฟเลยโอเค
เขามีอีกมั่งเอาช้อนให้เขามีอีก
ตาน้องมาให้น้องมา
อ่ะ น้องถือ1ช้อนนะ
ดูเขาเมฆ มีช้อนนะใจเย็น
จับดีๆสิลูก เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ หนูจับทางนี้สิลูก จับดีๆ
ชุบชุบ
จับดีๆ เอาปึ๊บ
ปึ๊บ
มันเป็นเยลลี่
คนคนคน
เหมือนเยลลี่เลยใช่ไหม
มือจับแก้วไว้ มือจับแก้วไว้คนคน
จับไว้จับไว้ ใช่อ๋อน้ำอุ่นนะแก้วอุ่นๆเลย รอสักครู่นะคุณเทน
จบแล้ว
ต่อไปเราใช้เป็นเกลือชมพูนะ
อันนี้คืออะไรฮะ
ตัดเกลือชมพูนิดนึง
เกลือชมพูนะฮะ
โอเค เดี๋ยวแม่เช็ดช้อนก่อน
นี่มันคืออะไรเนี่ยอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เกลือชมพูนิดนึง
หนูจะใส่เอง
เดี๋ยวเรามาดูนะ
เดี๋ยวนะสักครู่ อ่ะ ของมีอีก
หนู
ปึ๊บ
นิดนึง
ไม่ให้แม่
ปึ๊
โรย
บ
ใส่
เกลือ พี่เทนจะโรยเอง
หนูจะจับเอง
โอเค
มันเยอะเกินไปเหรอ
เดี๋ยวเค็มปี แค่นี้
หล่นเลย
ไปใส่แล้วก็คน
โป๊ะ คน
คน คน
มิก
ชิมเกลือ เค็มไหม
เป็นไง
เค็มไหม
คืออะไร
เค็มป่ะ อยู่ๆก็อยากชิม
เค็มไหม
เปรี้ยว
อ่ะ
เปรี้ยว
น่าจะเป็นน้ำมะนาวที่อยู่บนโต๊ะ
เปรี้ยวได้ไง
อ่ะลองชิม คอนเทนต์ลองชิม
เกลือเปรี้ยว what
อ่ะ คอนเทนต์คนละลายยัง
ยังไม่ละลายเลย
อ่ะลองลองลอง
ยังไม่ละลายเลย รอ
ใส่เดี๋ยวใส่1ก้อน
คน เรามีน้ำแข็งให้โอ้โหตอนนี้เรามีพ็อปเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ใจเย็นเทน
ไม่เอาน้ำแข็ง
อ๋อโอเค
โอเค คอนเทนต์เอาน้ำแข็งไหม
คอมิกจะไม่เอาน้ำแข็งนะคอมิกเอา
เอาใส่น้ำแข็งให้คอนเทนต์นะ ปึ๊บ
นี่
อ้าวคน
ทำได้ไหมเนี่ยโอ้โห
จับช้อนดี
พอดี
จับช้อนดีๆสิลูกค่อยๆจับเล็ก
พอดีเต็มแก้วเลย
ๆจับแค่สอง
ๆ เออ เอาคนคนคนลองเอาขึ้นมาชิมดิเป็นไง
หวานหรือยัง
หวานยัง อ่ะ ลอง
ชิม
อ่ะ
เฮ้ยชิบ
หวานยัง
เปรี้ยว
เป็นไง
ไหนแม่ลองดิ
อย่าได้ถ่ายหน้าฮะ ไหนลองชิมบ้าง
เติมน้ำเชื่อมเดี๋ยวเติมน้ำเชื่อมหน่อย
นะ ลองฮะ
เทนมุดหัวใต้โต๊ะไปแล้ว ไปยัง
แจ๋ว
แจ๋วพอชอบประเทศเอาหวานอีกปะล่ะอ่ะ
เปรี้ยวปิดเลยสุดยอด
คอมิกอ่ะคอมิกอะลองชิมไหม
เอาไปชิมดิ
ไม่ใส่น้ำ คอมิกไม่ใส่อันนี้ด้วย น้ำแข็งอ่ะ หายหวัดแน่นอนลูก
ปึ๊บ
ดูหน้า เป็นไง
หนูจะใส่อันนี้
สะดุ้งแล้ว
เป็นไง
อย่าให้หยดนะลูก
แก้หวัดเหรอ
นั่นคืออะไรฮะ
อร่อยไหมอร่อยไหม สูตรน้ำลาย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เอาน้ำเชื่อมใส่อีกยัง
ใส่ไปแล้วเทนใส่ไปแล้ว
เอาเทนใส่ไปแล้วลองชิมซิหวานยังหวานอร่อยยัง
น้ำส้มน้ำมะนาวไหม
อร่อยยัง อ๋อ
ดีขึ้นแล้ว
มีใส่อีกไหมมีใส่อีกไหมอ่ะ
นี่
ใส่เองใส่เอง
อะไรเปรี้ยวตามมาทีหลัง นี่ทำไมใส่เอง
โอ้จับติดเลย
แม่ช่วยหนึ่งช้อน ปึ๊บ
เอา
โห
อ้าว
เทนกระดกเองเลยนะฮะ
เป็นไงอร่อยแล้วเหรอ ใส่เกลืออีกเหรอมีจะใส่เกลืออีก
โอ้โหนี่ก็เค็มพอดีมี
เกลือชมพู
ไม่เอาเอง
อร่อยแล้วเหรอไหนชิมดิโอ้โหไหนชูนิ้วโป้งนิ้วโป้งเหี่ยวเชีย โอ้โห บีบมะนาว
อร่อยยังอร่อยยัง อร่อยแล้ว
อ๋อไหนไหนลองชิมดิพ่อชิม
อร่อย
ก็ใส่เยอะเกินไปอ่ะ
นะ
จะเอา
เฮ้ย
ฮะของใครอร่อย
ของคอมิกมัน
เป็นไง
เหมือน มีขมๆด้วยหน่อยหนึ่ง
บีบแรง
บีบแรง ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
จะใส่เอง
เอาใส่เองแม่ช่วยนิดหนึ่ง
แม่ช่วยนิดนึงนะ เดี๋ยวส้มลองชิมดิ ของเทนล่ะ
ของเทนมีไอ้นี่ไง
น้ำแข็งช่วยกบ
น้ำแข็งช่วยเน้นอีกอร่อยแล้วใช่ไหมโอเค
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานแล้วเหรอ
กลมกล่อม
ไหนมาลองดิอยากลองบ้างเลย
ต้องถ่ายหน้าไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
แสดงว่าไม่อร่อย
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ <laughs> อร่อยอยู่
กินไหมพ่อ
หอมมีอร่อยกว่า
นะ นะ
ของเทนจืดของมีเจ้มจน ไง อร่อยปะ อร่อย
แบบเค็มปากเลยน้ำลาย
อร่อยนะ
น้ำลายยืดเลย
น้ำลายยืดเลยคืออะไรเปรี้ยว
น้ำลายยืดเลย
ไหนชิมของเมกใหม่อีกทีดิ
ของมิกอร่อยอยู่
งาม มันนัว
เข้มกว่า
แก้วน้ำแข็ง
มันนัวของไปหมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นอ่ะ
ไม่เอาช้อนยาวมาละ
เอาเทนช้อนยาวตัก ตักดีๆสิเทนเอามือจับไปเลย
แก้วน้ำแข็งได้ไหม
หนูไม่เอาแล้ว
ไหนมือเขาจับแม่ดูน้องจับถูกอีก นะ จับคนดีๆ <laughs> ให้ถือทำไมกำขนาดนั้นล่ะเทน
แสดงว่าอร่อยนะรสเด็ดเลย
เออ
ทำจับช้อนดี
โอ้ทำไมสะดุ้งอะเมย์
ทำไมอ่ะก็รสชาติเพิ่งถึงลิ้น
เออเปรี้ยวสะดุ้งตามมาทีหลังนะฮะ
ดูดิเขากินใหญ่เลยนะ
เออโอ้โห เอ้ยดึงดึง
ไหนชิมให้ดูใหม่ดิ เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ประเทศอ่ะเทศยกกระดกได้อร่อย
เลยจะอ้วก
จะอ้วกแล้วเหรอ อร่อยยัง
อร่อยแล้ว
นิ่งเลยนิ่งสนิทเลย
โอเคนะฮะวันนี้
เขาไม่
นะเขาไม่เป็นไรโอ๊ย
หลับ หลับ
โอ๊ย
หลับเลย
เอ้ยอะไรอ่ะนี่มันเอ้า
ตายแล้วมั้ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่วง
เอาง่วง
ทั้งวัน
โอเคนะฮะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายเพื่อนๆกันนะเดี๋ยว
อร่อยยังอร่อย
เอายังเหรออ๋อบ๊ายบายเพื่อนนะโอเคสำหรับวันนี้คอนเทนต์คอมิกก็ต้อง
เราจะกอด
ลากันไปก่อน
ลากันไปก่อน
ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอนเทนต์คอมิกด้วยนะฮะ กินไหมเพื่อน โอเค
อยากจับ
อยากปิดเองเหรอโอเค เนาะก็นี่ฮะวันนี้คอนเทนต์คอมิกก็ทำภารกิจสำเร็จนะฮะในการทำน้ำมะนาวเนาะโอเคใจเย็น
ไม่ คิดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ปิดนะ